อรุณสวัสดิ์ยามเช้าในวันพฤหัสบดีค่ะทุกคน วันพฤหัสบดี อากาศกำลังดีเลยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ตื่นมานะคะ เห็นอุณหภูมิที่ 24 องศามิน่า เย็นกำลังดีเลย เมื่อวานวันก่อนเมื่อวานก่อน 23 องศา เย็น เย็นกว่านี้นิดนึงนะคะ มาวันนี้เราก็ว่าเอ๊ะทำไมเย็นจังก็เลยจับดูซิอุณหภูมิเท่าไหร่ 24 องศากำลังดีเลยค่ะทุกคน วันนี้วันพฤหัสบดี เพื่อนๆนึกถึง สีอะไรคะวันพฤหัสบดี เห็นชัดเห็นเด่นชัดไหมเอ่ย พฤหัสบดีก็นึกถึงสีส้มใช่ไหมคะ รักจังจะเป็นอะไรที่แบบชอบทำจริงๆก็ชอบทำตามสีนะ และอย่างก็คือชอบดูว่าฤกษ์งามยามดีของวันพฤหัสบดีจะเป็นสีอะไร แต่วันนี้ไม่ได้ดูฤกษ์งามยามดีของสีนั้นเนาะแต่ก็จะดูสีประจำวันไปก่อน วันนี้ก็คือวันพฤหัสบดีใช่ไหมคะ อันดับแรกก็คือชงแก้วกาแฟสีส้ม <laughs> อยากจะหาแก้วกาแฟให้ครบตามสีของแต่ละวันเลยนะคะ แต่ยังได้ไม่ครบหายากค่ะทุกคนค่ะนะคะ ก็เลยเผอิญไปโชคดีนะ ไม่แพงเลยค่ะ <laughs> ราคาย่อมเยาซื้อมาได้ก็ขอให้เป็นสีส้มก็โอเคค่ะ ชอบชอบชอบมากเลยนะคะ ชอบวันพฤหัสบดีสีส้มวันนี้ใส่เสื้อสีส้มด้วยเป็นเสื้อกันหนาวที่ คว้ามาได้ ตัวเดียวเองมั้งเพราะว่ารักจังมาอยู่ที่บ้านสวนใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้เอาเสื้อผ้าจากบ้านกรุงเทพมา สักเท่าไหร่ เสื้อตัวนี้ก็จะใส่บ่อยมาก อากาศเย็นนะคะ ใส่ตัวนี้บ่อยมาก กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่า แม่ไม่มีเสื้อหนาวเลยลูกจะให้ลูกชายเอามาให้ดีไหมเพื่อนทุกคนขานี่ แล้วก็รูปหัวใจเห็นไหมคะ รักจังโรย ขนมปังเป็นรูปหัวใจค่ะ เป็นคนที่ชอบนะคะ โรยน้ำผึ้ง ที่ชอบมากๆเลยนะคะ ในการ สร้างสีสัน <laughs> ในการที่จะ โรยน้ำผึ้งใส่ ขนมปังได้หนึ่งภาพแล้ว ชอบมากค่ะโอ้ยวันนี้หัวใจก็สวยอยู่พอสมควรนะคะทุกคน กับกาแฟนะคะ แก้วกาแฟ และอีกอย่างอาจารย์ก็ชอบประดับตกแต่งดอกไม้สีส้มนะคะ ประจำวันพฤหัส แต่วันนี้ทุกคนค่ะดอกไม้สีส้มในสวนของรักจังก็ มีแค่ดอกเดียวเองอ่ะสงสารน้องเลยไม่ได้ไปเด็ดน้องมา เพื่อนๆ ดอกไม้สีส้มมีอะไรบ้าง แต่ที่ในสวนของรักจังก็จะมี1ดอกมธุรดานะคะ ดอกน้องจะบานใหญ่สวยนะคะ แต่ช่วงนี้น้องไม่ได้ออกดอกมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ จริงๆ ดอกมธุรดานี่ก็จะออกดอกตลอดปีนะคะ แล้วมีอีกดอกหนึ่งก็คือดอกพวงแสด ดอกพวงแสดแบบชนิดต้นนะคะ พวงแสดจะมีทั้งชนิดต้นชนิดเลื้อยใช่ไหมคะ ที่รักจัง มีที่สวนนะคะ ก็จะเป็นชนิดต้นทุกคนค่ะ เป็นชนิดต้นก็เลย ไม่ได้ไปเด็ดน้องมาสงสารน้องน้องยังออกดอกไม่ดกนะคะ เพราะว่า เป็นชนิดต้นที่เป็นต้นเตี้ยต้นแค่อะค่ะทุกคน ก็เลยไม่ได้ไปเด็ดน้องมาประดับ ก่อนนั้นก็คือจะประดับด้วยดอกมัทุรดานะคะ เพราะน้องจะเป็นดอกที่ใหญ่ สวยไหมคะทุกคน อันนี้จะเป็นรูปหัวใจดวงที่2แล้วนะคะ แล้วจังจะทานขนมปังประมาณ2แผ่น นี่น้องจะเยิ้มแล้วนะคะ2แผ่น ในการทานขนมปังต่อ1แก้วกาแฟนะคะทุกคน ทุกคนทานขนมอะไรกับกาแฟกันคะยามเช้า มีไหมบางคนก็จะไม่ได้ทานขนมปังเนาะ หรือไม่ก็ทานเป็น ขนมปัง บางคนก็ทานกับซาลาเปาเคยไหมคะรักจังก็เคยทานนะคะ กาแฟกับซาลาเปาก็เคยทาน เพราะว่าเราจะได้ทั้ง ความอิ่มจากขนมปังกับซาลาเปาใช่ไหมคะ แล้วก็กาแฟ แต่ของรักจังนี่คือ อยู่บ้านสวนนะคะ ทุกคนค่ะ อะไรที่สะดวกและง่ายที่สุดก็คือ ขนมปังเนี่ยแหละค่ะ เราซื้อมาตุนเอาไว้เนาะ ขนมปังนอกจากจะเป็นขนมปังแบบ เขาเรียกว่าขนมปังโฮมวีตเนาะ แล้วจังจะชอบทานแบบนี้ เพราะเขาจะเป็นขนมปังที่นิ่มแล้วก็อร่อย เวลาเราจะเขาเรียกว่าเราจะกินคู่กับอะไร เรากินได้หมด อย่างละจังก็จะกินคู่กับ น้ำผึ้งแล้วก็มีแยมเนาะ แยมก็ผลไปแล้ววันนี้ก็ ทาน้ำผึ้งไป <laughs> ทานขนมปังกับกาแฟดำยามเช้าค่ะทุกคนค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ